สวัสดีครับ วันนี้เกม Anime Training Simulator ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมใหม่มาแรงครับ เป็นเกมที่แบบ ผมลองเล่นมาแล้วเนี่ย ผมไปตีมอนมาตัวหนึ่งครับ ได้มาสิบ strength ก็ถือว่าใช้ได้อยู่มั้ง เกมนี้เนี่ย เหมือนเอออะไรนะ Strongman ใช่ เหมือนครับ มันจะให้เราต่อยอย่างนี้ แล้วพอเราได้ต่อยเราก็จะได้เป็น soul มาตรงนี้ครับ แล้วพอเราได้ soul เนี่ยเราก็ไป training ครับ มันก็คล้ายๆกันอยู่นะ แต่ว่าระบบก็เป็นต่างกันเล็กน้อยคือ มันไม่ใช่ลากของอันนี้ต่อยเอเลี่ยนจากดาวอังคาร ไม่ใช่ดาวนามิก ใช่ ต่อยเอเลี่ยนจากดาวนามิก แล้วก็มาฝึกโดยให้ใส่กระดองเต่าแบบนี้ครับ นี่แล้วเราก็ย่อไปเรื่อยๆ นี่ แล้วเราก็จะมีความแข็งแกร่ง แล้วเราก็ไปต่อยกับไอ้พวกนั้น แล้วเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ หลักๆเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเค โอเค หลักๆเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ยี่สิบละ นี่ยี่สิบ มันมีเพชร machine ต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่จำเป็นขนาดนั้น ผมว่าเราต่อยพวกนี้ก่อนดีกว่าอือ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 เออเออเออเฮ้ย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  เราเน้นไปที่เอ่อค่า strength ของเราก่อนครับ เนื่องจากมันราคาแพงครับ มันกว่าจะได้น่าจะนานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ้ย หรือเราจะเก็บเลย ผมว่าเดี๋ยวเราเอาสักสะห้าสิบก่อนดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราได้ห้าสิบเดี๋ยวเราไปซื้อเพชร machine กัน แต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราเอาให้ถึงห้าสิบก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรามีแค่นี้เนี่ยมันไม่พอไง อุ้ย สวัสดี นาย นายแข็งแกร่งปะเราแข็งแกร่งมากเลยนะอุ้ย นายมีอะไรเนี่ยหยำฉาใช่ไหม น่าจะหยำฉามั้งนะ หรือหรือโกคู น่าจะอย่างนี้ไม่น่าใช่โกคู น่าจะหยำฉา โอเค เดี๋ยวเราไปลองตบพวกที่มันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยหน่อยได้ไหม ไม่มีอ่ะ อ่ะ มันน่าจะมีสักตัวสิ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อยเพิ่มก็ได้อือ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 นี่ต่อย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 ยับขวายับขวายับขวายับซ้ายยับซ้ายยับขวายับขวาอู้โอเคยับขวายับซ้าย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  โอ้ยลิ้นพันลิ้นพัน ไม่ต้องพูด ต่อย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 หน้าไปดิ easy ว่ะ easy easy ครับพี่น้อง เดี๋ยว training ก่อน นี่ train หนึ่ง train สอง train สามชื่อเขาเรียกว่าเป็นแบบนอน เอ๊ะ อันนี้คืออะไร เครื่อง machine อ่ะโอ้ไม่มีอะไรครับชื่อผมนึกว่ามันจะสามารถแบบอัปเกรดให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้แบบทีละกดทีละหนึ่งได้ครับที่ไหนได้มันไม่ใช่อ่ะเออเราต้องกดทีละหนึ่งแบบนี้ไปตลอดเลยอ่ะนะ โคตรไม่แจ่มแมวเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเนี่ยเราต้องได้ห้าสิบให้ได้ครับเออ สิบต้องมาแล้ว ห้าสิบต้องมาแล้ว จังหวะนี้ห้าสิบต้องมาแล้ว มันมาเปล่าวะสี่ห้าไม่น่าจะถึงนะ ไม่ถึงครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย โอ้ได้แค่สี่สิบแปดเอง อืมอืมต่อยต่อยหนึ่งเย็บสองเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บขาเย็บหลังนี่นี่นี่แตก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 เจ็บปวดเจ็บปวดโอเค ชึบกระโดดมาแล้วก็ชึบหนึ่งที หนึ่งทีโอเคไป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 ต่อยเพิ่มต่อย นี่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 ต่อยหน้าไปดิต่อยหน้าไปดิต่อยหน้าอืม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 เย็บขวา โอเคนี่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 อืมเราตีทีละสี่นะถือว่า damage พอใช้ได้อยู่เออตายอีกแล้ว มันคืออะไรล่ะชี้ไปตรงนั้นทำไม เรายังไม่อยากไป the อะไรเนี่ย the ocean เรายังไม่อยากไปเราจะไปเปิดไม่มีทางเราจะไม่ไปแดนต่อไปตอนนี้ เราจะเปิดไข่ เปิด จึ้ง บุงได้อะไร มันคืออะไรกัน นี่ นี่นี่นี่เออ ตัวอะไร เออเก็บมา โอ้โหยำฉา ใช่ไหมน่าใช่คูณสองเลยอ่ะ เฮ้ยดีวะ ดีนะเนี่ย ยำฉาช่วยหน่อยดิ โอ้ไม่ช่วยโจมตีอะไรเลยไม่ช่วยเลยอะค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าสนใจแฮะ แต่เดี๋ยว เราอยากไปแดนต่อไปแล้ว นี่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 ต่อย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  ต่อยอีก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 มันในคลิปได้สามตัวใช่ไหม น่าจะใช่นะเพราะส่วนใหญ่ผมเห็นอัพ equip ได้สามตัวกัน ผมว่าน่าจะ equip ได้สามตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดไข่ให้ครบสามฟองก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปโลก โลกใหม่กันครับตอนนี้เราขอ มีสัตว์เลี้ยงให้เยอะก่อน ขอมีสัตว์เลี้ยงให้ครบสามตัวก่อน นี่อือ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  ตัวอะไรวะ โอ้ my god เกลืออีกแล้วเกลือเกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้วนี่นี่นี่ไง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 นี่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 แตกไปดินี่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 อืมฮึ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 แตก อะชึบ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 โอเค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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเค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  โอเค ตอนนี้เราได้แล้วเราเราเปิด ปุ้งโอเคนี่นี่นี่ โอ้ เด็กแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราจะได้ไปแดงต่อไปกันแล้ว โอ้โหคนนี้เขาต่อยได้แค่ทีละหนึ่งอ๋อ ทำไมเขาไม่ยอมอัพล่ะเนี่ย โอ้โห สองเค สองเค เลยเหรอ สองเค เลย แบบนี้เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะไอ้การเดนอะไรเนี่ย ตัวจากวันปีดไม่ใช่ตัวจากวันปีดสิ เข้าไปก่อน เฮ้ย อะ อะไร มันใช้พันห้า พี่ แล้วจะชี้ทำไม What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจ What is that มันใช้พันห้าพี่ไปแล้วจ้า ที่ทำปื้อที่จำปื้อที่จำปื้อ เรียกว่าไปได้แล้วที่จำปื้อ คลิกเพื่อเทน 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 คลิกอีก คลิกอีก เขาเรียกว่า step ไง อุ๊เราได้เพิ่มนะเนี่ย ได้ครั้งละเท่าไหร่ ปึ๊บได้ครั้งละสี่ใช่ไหม ใช่ได้ครั้งละสี่ใช้ได้นี่ นี่เราก็จะแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า แล้วเราก็จะมีลูกน้องดีๆใช้สักที เพราะอันนี้คือลูกน้องแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราอยากได้ลูกน้องแบบดีๆมันคราฟได้ปะ มีระบบคราฟไหม มี ไหมนะระบบคราฟ ระบบคราฟ ไม่มี ไม่มีไม่มีระบบคราฟ โอ้โห ไม่มีระบบคราฟซะด้วย งั้นเราก็ต้องฝึกยาวๆเลยแหละ เกมนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะนะ สวัสดีเพื่อน นายแข็งแกร่งขนาดไหนอะเราแข็งแกร่งมากแล้วนะแต่เรามีสัตว์เลี้ยงตั้งสามตัวนายมีแค่ตัวเดียวเหรอเราแนะนำนะอย่าเพิ่งมาฝึกเลยนายเก็บให้ได้สักสัตว์เลี้ยงสัก สามตัวก่อนแล้วค่อยกลับมาฝึกมันจะคุ้มค่ามากเลยนะนาย โอเคเขาน่าจะไปไหนเนี่ย โอเคแต่ตอนนี้เนี่ยเราอันนี้ก่อนแล้วต่อยหนึ่งต่อยสองโอ้โหโอ้โหโคตรโหดโคตรโหดต่อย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 โหดเกินโหดเกินต่อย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 โคตรโหดอะโคตรโหด โคตรโหดเนี่ย ผมว่าผมเก็บเอาไว้สัก เท่าไหร่ดีแล้วก็ไปเปิดทีเดียวเลย เอาสักสามก็แล้วกันนะ เผื่อได้ตัวดีๆมาใช้ โอเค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 ผมขอผมขอร้องเถอะอย่าได้แต่ common เลยนะผี อย่าได้แต่ common อย่างน้อย uncommon มาก็คงจะดีอะนะเพื่อที่จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ขอร้องอย่า common มารวดนะ อย่างน้อยเนี่ยต้องมี uncommon สักตัวก็ยังดีอะ อย่างน้อยมันก็ช่วยเราได้ อือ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 ต่อยแตกไปดี แตกไปดี แตกไปดี อ่ะได้เวลาเปิดละ สามตัว เปิดซะหนึ่งอู้ สอง สาม ทุบหนึ่งทุบทุบทุบ อ๋อ นั่นมันตัวอะไรน่ะเดี๋ยว น่าสนใจ เออเออเออ คุริลิน ระดับอะไรระดับอะไร โอ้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 ไม่อยากจะเชื่อโอ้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  ดวงดีโอ้โอ้ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยโอ้โอ้คุริลินโอ้ โอ้ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์โอ้ โอ้โหอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อึ้งอึ้งอึ้งโคตรเออโอ้คุริลินโอ้โอ้ โอ้นึกว่าจะได้แต่ uncommon ซะแล้วขอบคุณขอบคุณพระเจ้า โอ้ โคตรโหดอะเข้าไปได้ไหมไม่ได้ โอ้โห ดีใจมากว่าจะได้แต่ common ซะแล้ว โอ้ my god โอ้คุริลินอ้อ ยังอึ้งอยู่เลย โอ้โอ้ตบเอเลี่ยนโซเยอร์ดีกว่า โอ้ คุริลิน คุริลิน โอ้ยตอนนี้เราคงเปิดแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวเราฝึกยาวๆเลยดีกว่า ให้แข็งแกร่งพอไปด่านต่อไปได้เลย โอเคปะ ชึบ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  ชึบโอ้โอ้คุณลิลินมาว่ะเฮ้ย โอ้ไม่นึกว่าจะได้นะเนี่ยผมนึกว่าวันนี้ผมจะเกลือ โอ้โห เราไปต่อยกับเขาดีไหม ผมว่ายังดีกว่า ยังไม่อยากต่อยตอนนี้ อันนี้อะไรน่ะ พลังเหรอ มีพลังด้วยเหรอ โอ้โห นี่สินะพลังของคูริลิน คูริลิน คูริลินผู้มีความฝัน อืออือ อือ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  นี่หน่อยเจอพลังของคูริลิน นี่ แตกไปดีโอ้โหดเกิน โอ้ไม่คิดเลยจะได้ อ่า ยังอึ้งอยู่เลย ไม่คิดอ่ะโอ้ โหดเกินมากโอ้ ที่ อู้ ไม่นึกว่าจะได้ โอ้ คูริลินอ้า โคตรโหด โคตรโหดเลย ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง นี่เพื่อนเรามีคุณลิลินด้วยเป็นไง หล่อเท่ปะโอ้คุณลิลิน ฉันจะเก็บนายไปตลอดกาล ถึงแม้ว่านายอาจจะไม่ได้อยู่ในทีมเราตลอดกาลก็เถอะ แต่ว่าฉันจะเก็บนายตลอดกาลไปเลย เพื่อเป็นสิ่งที่เตือนใจเราว่าเราเคยได้คุณลิลินช่วงที่เปิดช่วงแรกซึ่งโคตรดวงดีเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ ยังอึ้งอยู่เลยเนี่ย โอ้โอ้ทำใจเลยอย่าอย่าเพิ่งอึ้ง เดี๋ยวอึ้งนานเกินไปไม่ดี โอ้แต่ก็มันก็อดใจไม่ได้ที่จะคิดว่าตัวเองดวงดีอะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้ดูหัวล้านนี่สิอย่างกับไซตามะ แต่มันไม่ใช่ไซตามะ มันคือคูลิลิน โอ้ my gosh โอ้ my gosh คูลิลิน โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh วู้ฮู้ฮู้ฮู้โอ้สัตว์เลี้ยงเทพ สัตว์เลี้ยงเทพ โอ้ โอ้โห หืม มีความแข็งแกร่งเหลือล้น ความแข็งแกร่งเหลือล้น แข็งความแข็งแกร่งเหลือล้น ดูดิ ดูดิ พุ่งรัวๆเลย พุ่งรัวๆเลย เอาเรื่องว่ะ ผมว่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวถ้าเกิดทำอย่างนี้ต่อไปนี่มันช้ามากแน่ๆ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพอหมด พอถึงสองร้อยพอเกินสามน้อยกว่าสามร้อยเดี๋ยวเราไปตีบอสดีกว่าว่า เราจะแข็งแกร่งขนาดไหนหลังจากฝึกมานานฮู้ฮู้คุลินคุลิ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 ลิน ขอบคุณมากที่เราได้คุลิลิน ถ้าเกิดเราไม่ได้คุลิลินนี่เราไปไม่เร็วแน่นอน อุ้ยฝั่งนี้มีลูฟี่ด้วยฮะ ลูฟี่ โอ้ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าเราจะได้ตัวละครเทพๆมาใช้แบบนี้ โอ้ my god คุลิลินคุลิลินคุลิลิน โอ้ my god โอ้ my god Holy มาตาเฮโอ้โห โคตรจะหายาก ไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะได้มันนะเนี่ย ผมนึกว่าผม uncommon ก็ยังดีนะตอนแรกที่ผมคิดอะ <laughs> โอ้แต่ได้ระดับ Legendary ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยเลย ไม่อยากจะเชื่อทำมาได้ไงวะเนี่ย มันเป็นพลังที่ดีปะมันต้องดีแหละผมว่านะ นี่มีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามผมได้มาสามพลังละ อืมสามพลังก็หนึ่งสองสามแล้วก็เหลือนี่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 อีกบานเลย <laughs> เดี๋ยวพอแค่พลังของคุณลินลินนี่ก็ ดีมากแล้วอ่ะนะ โอเค เราไป ตีบอสดีกว่า นี่นี่ นี่เอเลี่ยนเหรอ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 เออเอเลี่ยนเหรอเอเลี่ยนเหรอเจอท่านี้หน่อย โน โคตรเท่ ดีค่ะมีคำมิงโต้ อู้อันนี้เบาอันนี้เบา นี่ต้องเจอท่าของคุณลิลิน คุณลิลินปลดปล่อยพลังโป้งโอ้โหแรงจัด โป้งโอ้ โอ้ my god ไปเลย อันนี้วันพีดใช่ไหมวันพีด ฝึกแบบโซโล ฝึกแบบโซโล โซโล นี่ เอาฟาดหัวเขาได้ไหม ฟาดหัว นี่ฟาดหัวไม่โดนนะ เป็นไร นี่ฝึกแบบ ฟาดหัว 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 ฟาดหัวโคตรโหดเลย ฟาดหัวไปอีกทีหนึ่งอะ ฟาดหัว ฟาดหัวโอ้ยหมดละ นี่ ฟิตแมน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 เจอนี่หน่อยกระสุนอะไรเนี่ยกระสุน ไม่น่าใช่เอ่ออะไรนะ ลืม ลืมได้ไงเป็นระดับ legendary เลยนะ เราจะลืมไม่ได้ เอ้ยเราไปตบบอสเลยดีกว่าเออ เราห้าวเป้งมากตอนนี้เราห้าวมาก เจอนี่ไปหน่อยโป้งเราห้าวมากตอนนี้เราห้าวมาก ต้องการการต่อสู้ที่ดูเดือดนี่นี่ โจมตีแบบทีละหกร้อยกว่าคิดดูโคตรแรง เจอนี่หน่อย นี่ นี่นี่นี่อืมจัดการตายซะ ฟิตหลอดเหรอฟิตหลอดเหรอ ฟิตหลอดเหรอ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 นี่กระสุน วันนี้ไปด้วยพลังอะไรเนี่ยก็ไม่รู้แต่เอาไปโอเค มาใกล้จะตายแล้วจะทำนี่หน่อยนี่โคตรโหดเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้มาสองพัน ใช้ได้ ไม่แย่ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อู้ ต้องเปิดแล้ว เปิดมาเลยหนึ่งรอบ อู้ เป็นไรน่ะ นี่ตบทีหนึ่ง อูซบ โอเค อูซบเอามา อูซบ โอเค เอาเจ้านี่ออก เอาเจ้าอุซบออกมา คลิปอุซบ เอาพลังนี่ออก เอาพลังของไอ้เจ้าตัวนี้ออกครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาของอุซบเข้ามาใส่ ตอนนี้เราแข็งแกร่งแบบแข็งแกร่งมากๆเลยเลยนะ น่าจะมีใครที่จัดการเราได้แล้วเราห้าวเป้งมากตอนนี้ เราโคตรห้าวเป้งเลยตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้จากอีกอันนึงก่อนนะ ผมว่าตอนนี้เนี่ยมัน ยังแบบเนี้ยผมว่าเราอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่เรามา ฟาร์มไอ้บอสตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าบอสตัวนี้มันฟาร์มง่ายไง อืม นี่นี่นี่บอกแล้วว่า ดวงดีจริงๆ ก็ดวงดีเลย นี่ ใส่ skill ไปทีเดียวใกล้จะตาย เจอค้อนปอนไปดิ โอเค แตก <laughs> มา นี่เลย skill นี่ เออ ฟาร์มตรงนี้เร็วกว่าตั้งเยอะครับ นี่ค้อนปอน เอานี่ไปด้วย นี่ แตก เคาะตรงนี้เล็กน้อยเพื่อเอา skill โอเค ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันชิวๆมากเลยนะ เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ นี่ แตกไปซะ นี่เจออะไรเนี่ย กระสุนวงจักรไม่ใช่ อู้ โน่ ไม่รู้อ่านไม่ออกเว้ย ไปแล้ว ทุบแมงเลยปาไปหน่อยทีหนึ่งแตกไปดิ แตกไปดิ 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 เอาอีกสักหมื่นหนึ่งก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไป เอ๊บปองสับไปสามสับไป เจ็บปวด โอเค ต่อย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 ชิวๆครับชิวๆไม่มีอะไร ที่ ชิวไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะเราเนี่ยมีกระ มีไอ้นี่กระสุนตัดผ่าน โคตรหล่อเท่คุณลิลิน อู้ โคตรดวงดีเลยโคตรดวงดีเลย โอเคเราได้ละมาเดี๋ยวเราจะไป ด่านวันพีชแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันว่าเราจะได้ของดีๆมาใช้อีกหรือเปล่า ผมไม่ได้หวังอะไรมากแล้วครับเพราะตอนนี้ผมได้คุณลิลินแล้ว <laughs> ดวงดีเกิน โอเคกล่องแรกไม่มีอะไร กล่องสองดีอยู่ กล่องสามกระจอกโอเคมา มาโอเค ถือ เอานี่ออก เอาตัวนี้ออก แล้วก็เอามา แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ delete ซะ ปะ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  delete ออกจากกระเป๋าไป delete ออกจากกระเป๋าไป โอเค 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 เปิดต่อดีกว่า อู้ ไม่ได้อะไรเลย อู้ ไม่ได้อะไรอีกแล้ว อู้ ของดี อู้ โอเค ต่อยหนึ่ง ทึบต่อยหนึ่ง ต่อยหนึ่ง ต่อยหนึ่ง โอเค โอเค ชืบชืบชืบหมดยัง หมดยัง หมดยังนะ หมดแล้วมั้ง ขาย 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 ปึ๊บ delete ชืบ นี่ เอาออก เอานี่เข้า delete ตัวนี้ซะ โอเค แล้วก็ฝึกครับ training training ตอนนี้เนี่ย ผมสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของตัวเองมากๆเลยนะว่า เนี่ยช่างเก่งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเปลี่ยน skill แป๊บนึง เราเอานี่ออก แล้วก็ใช้ skill ของสายฟ้าของนามิ นามิ เอ้ย มันใส่ได้สาม skill ใส่ได้สาม skill เลยนึกว่าใส่ได้แค่สอง skill ไม่เป็นไร โอ้ นี่ โอเคไป เรามาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยเราแข็งแกร่งขนาดไหน อ่ะ ฟิตแมน ฉันแค่เอาค้อนปอนทุบนาย นายก็จะตายนะ โอเคนะ เฮ้ยตูมเอ้ยไม่ตาย เฮ้ยกระจอกจริงๆค้อนปอนเนี่ย จอกจริงๆกระจอกจริงๆค้อนปอน ค้อนปอน ไอ้ฟิตหลอดนี่เจอนี่ไปหน่อย กระสุน อะไรสักอย่าง โอ้ไม่ดีเท่าไหร่ มันยังตีช้าอยู่เลยอย่านะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะปิดคลิป บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเราโคตรดวงดีด้วยตัวละคร Legendary ระดับ ศูนย์จุดสาม โอ้ไม่เคยรู้สึกดวงดีมาขนาดนี้มันนานแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างเกลือ แต่พอเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกตัวเองดวงดีขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค แต่ว่า คลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องจบลงครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกใช้ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะปิดคลิปก่อนก่อนแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์และกดกระดิ่งกิ๊งๆแล้วถ้าเกิดใครอยากให้ผมดวงดีขึ้นอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ของขอตัวลาไปก่อนสวัสดี bye bye ครับผม